สวัสดีครับวันนี้นัทก็อยู่ที่สาขา2นะครับของแทรกเตอร์ณัฐสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะพาลูกค้านะครับทุกท่านนะครับมาชมอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับรถไถรถเกี่ยวและก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับหรือว่าจะเป็นรถไถมือหนึ่งนะครับรถเกี่ยวมือหนึ่งจากค่ายเอ็มเวอร์นะครับตัวนี้ สดได้ผ่อนได้ดาวได้นะครับหรือว่าจะเป็นรถไถมือสองนะครับเราก็ขาย2เงื่อนไขนะครับเงินสดแล้วก็ธกสนะครับสามารถออกผ่านธกสได้หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับเดี๋ยวให้มือกล้องค่อยๆแพนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานพวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับตัวนี้จะเป็นมือหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีรถเกี่ยวนะครับ DC68 นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเริ่มต้นจากรถเกี่ยวก่อนนะครับวันนี้ ก็พาชม ไปแต่ละชิ้นนะครับแต่ละขอเริ่มต้นจากตัวรถก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวนะครับคูโบต้านะครับ DC68G นะครับตัวนี้เป็นรถเช็คสภาพพร้อมเกี่ยวเรียบร้อยนะครับรถจดทะเบียนปี 54 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับแท็กนะครับสวยทั้งสองข้างนะครับแท็กไม่มีแผลนะครับคอนะครับ ไม่มีหักไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับรถก็ถือว่าสวยสภาพคือพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามกันได้นะครับที่ 091-861-1191 นะครับเดี๋ยวไปดูรถกันบ้างนะครับ มามือกล้องตามมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ KRT 140 พัท ตัวนี้จะเป็น14แรงม้านะครับ มาดูจากทางข้างหน้า เป็นรถ เพลาเดียวนะครับรถสูบเดียวนะครับตัวนี้ไม่มีเอกสารแจ้งเกิดนะครับก็จะได้อุปกรณ์มีใบดันมีหางแล้วก็มีล้อเหล็กนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนสายพานนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับตัวนี้ก็สามารถสตาร์ทกุญแจได้ปกติราคาอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับคันนี้ใช้งานที่ 1,758 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าสภาพสวยนะครับใครที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับเหนื่อยจากการใช้รถไถเดินตามนะครับอยากได้รถไถ คันหนึ่งนะครับ ราคาแพงนะครับเช็คสภาพ ยางก็ถือว่าสวยทั้ง4เส้นนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ B นะครับ ซีรีส์ B นะครับก็คือรถตระกูล เล็กนะครับไว้สำหรับเข้าร่องอ้อยนะครับหรือใช้งานในไร่ในสวนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรถเครื่องยนต์ขนาด3สูบมือกล้องยืนตรงนี้ก็ได้เป็นขนาด3นะครับ2เพลา4 wheel ครับ4ล้อนะครับเป็น 4 wheel นะครับตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อแต่ว่าถ้าเป็น KRT เนี่ยจะเป็นรถแค่เพลาเดียวนะครับตัวนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 1,000 กับ 62 ชั่วโมงนะครับอุปกรณ์นะครับจะได้ใบดานดินนะครับแล้วก็จะได้หางตัดหญ้าใหม่นะครับราคานะครับก็จะอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนจากตัวตัดหญ้านะครับเป็นหางก็ได้นะครับก็ราคาเดียวกันหรือว่าใครอยากได้อุปกรณ์ครบเลยนะครับครบทั้งเลยก็อยู่ที่ 3 จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อันนี้คือรถที่จอดอยู่ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขายเงื่อนไขเดียวกันเงินสดและออกผ่านคสได้นะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถจดปี 54 มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เพิ่ง import มาจากสาขาวังสามหมอนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัวนี้นะครับเป็นรถที่บิวนะครับเช็คสภาพใหม่นะครับฟิตเครื่องใหม่นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งคันนะครับ สลักคานใบมีดเปลี่ยนใหม่ยางหน้าใหม่นะครับยางหลังตัวนี้ 95% นะครับ เป็นรถที่เช็คสภาพพร้อมใช้ทั้งหมดนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,124 ชั่วโมง คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันนะครับ ข้างท้ายก็จะเป็น หางพวน4ใบนะครับ ชุดท้ายนะครับโอ้ ชุดท้ายนะครับ เราก็ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็แถมลังเครื่องมือไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับ ราคา 215,000 บาทนะครับ ตัวนี้รถจดปี 50 นะครับ ปี 50 เป็นฝาถังน้ำมันใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้ส่งให้ฟรี 300 กิโลนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่นที่ใหม่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น L3608 นะครับ รถจดทะเบียนปี 54 นะครับ คันนี้ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็หางพวน ราคาจะอยู่ที่ 290,000 นะครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ตรวจเช็คเก็บงานทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ แผ่นหลังคาหุ้มเบาะถ่ายของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ 2 ชิ้นนะครับ 290,000 นะครับ ส่งให้ฟรี 300 กม.นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับผานพวน 5 ใบนะครับ ใบ 22 นิ้วนะครับ ชุดท้ายนะครับ เพลาท้าย PTO เต็มนะครับ สภาพยางหลังโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ก็มีแหงบ้างนะครับ ตามหน้ายางนิดหน่อยนะครับรถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เป็นรถที่บิ้วนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ จะเป็น L3608 SP นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว Special นะครับ ก็จะต่างจากตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวเมื่อกี้จะเป็นรุ่นเก่า ตัวนี้นะครับก็จะพัฒนาในด้านของเกียร์นะครับ เกียร์เราจะเข้าเดินหน้าถอยหลังที่ข้างพวงมาลัยนะครับ ส่วน 36 เมื่อกี้ก็จะเข้าที่ข้างตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 335,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ยางนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ สีเก็บให้ใหม่รอบคันครับ ตัวนี้นะครับ บิ้วให้ใหม่สวยๆนะครับ ก็สโลแกนของร้านเราจะเก่าของใครนะครับ แต่ต้องใหม่ๆสำหรับคุณนะครับ จะซื้อมือสองทั้งทีนะครับ เราก็จัดให้ใหม่ไปเลยนะครับทำให้เหมือนรถใหม่ไปเลยนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ฝากราคาไว้นะครับ 335,000 บาท รถใช้งานอยู่ที่ 1,229 ชั่วโมงนะครับ รถจดทะเบียนปี 58 นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนครบ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้นะครับเป็น L4018 ตัว DT นะครับ สภาพยางนะครับ โดยรวมก็ยางหน้าประมาณ 70% นะครับ ส่วนยางหลังก็ประมาณ 90% เป็นรถที่ว่าเกรดพรีเมียมก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า จุดซีลต่างๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อลูกหมากเดิมๆนะครับ ดูนะครับ ตามรอบคันเลยนะครับ รถคันนี้ก็ใช้งานนะครับอยู่ที่ 1,200 ชั่วโมงนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 61 นะครับ 61 อุปกรณ์ก็ด้านหน้าแล้วก็ผาน 6 ครับ มาร์กนะครับต่างๆเดิมๆนะครับ ซีลล้อไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ แขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับ L4018 นะครับ อันนี้ก็ฝากราคาไว้นะครับที่ 420,000 บาทแล้วกันนะครับคันนี้ 420,000 บาท มาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L4018 ST นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของคูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับ ปี 63 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ดูนะครับใหม่ๆเลยนะครับ สีคันล่างนะครับ มาร์คเดิมนะครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 435 ชั่วโมงนะครับ 400 กว่าชั่วโมง สภาพยาง 98% เลยก็ว่าได้นะครับ ใครได้ไปเหมือนรถใหม่นะครับ ล้างออกแล้วเหมือนรถใหม่เลยนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวน 5 ใบครับคันนี้ 40 แรงม้านะครับ จะเป็นรถเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับ เป็น 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคันนี้นะอ่ะถัดมานะครับอีก 1 รุ่น 1 คันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่กันขึ้นมาบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น L4708 ตัว DT นะครับ เป็นรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้คือรถบิวทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ สภาพยางโดยรวมอยู่ที่ 80% นะครับ เก็บงานทำสีนะครับ เปลี่ยนแผ่นหลังคาหุ้มเบาะถ่ายของเหลวให้นะครับ คันนี้ใช้งานนะครับก็อยู่ที่ 1,457 ชั่วโมง เป็นรถจดทะเบียนปี 56 นะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ ก็ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ พร้อมกับผานพวน 6 ใบนะครับ22 นิ้วนะครับ เป็นใบ 22 นะครับ ใบ 22 แต่โครง 24 นะครับตอนนี้ เพลาท้าย PTO นะครับ เต็มนะครับ 47 แรงก็เป็นรถไถรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งของคูโบต้านะครับ ที่ เกษตรกรนิยมมาไปใช้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์เร็วนะครับ เกียร์ shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอย เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ direct นะครับ มาพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น L5018 ครับ ตัวนี้ที่แนะนำนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 470,000 บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ คันนี้นะครับ ทำไปหลายอย่างนะครับ 1 เลยนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ 4 เส้น 2 นะครับ ใบมีดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ 3 คือทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ เปลี่ยนแผ่นหลังคาหุ้มเบาะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังครับ คันนี้ สภาพสวยๆเลยนะครับ เป็นรถไล่นะครับ คันนี้เป็นรถไล่ นะครับ แขนหลังก็จะเป็นแบบก้ามปูครับ ท้ายสวยนะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,600 ชั่วโมงนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 59 นะครับมาอีกหนึ่งคันครับรุ่นพี่ใหญ่บ้างนะครับ ตัวนี้ จะเป็นคูโบต้านะครับ MU 5501นะครับขนาด 55 แรงม้าเป็นรถเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบครับ สีเดิมทั้งคันนะครับรถจดปี 61 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับคันนี้ใช้งาน 1,200 ชั่วโมงซีลนะครับทุกจุดนะครับไม่เคยแกะลูกหมากเดิมๆจากโรงงานรถถือว่าสวยมากๆนะครับคันนี้ใครได้ไปเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับยางโดยรวมนะครับยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 65% ส่วนยางหลังก็อยู่ที่ 75% นะครับใช้งานกันอีกยาวๆครับ3ปียังไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับสภาพก็ถือสวยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับข้างหลังเป็นผานพวน7ใบนะครับ ผานพวน7ใบตาช้างสวยๆนะครับชุดท้ายนะครับไม่เคยแกะนะครับซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาไปชมกันต่อนะครับก็ เป็นรถใหม่นะครับของค่าย FM World นะครับใครที่สนใจนะครับมีงบไม่พอที่จะซื้อมือสองเพราะมือสองขายเป็นเงินสดเราก็สามารถมาผ่อนมาดาวกับรถใหม่ได้นะครับมาแนะนำรถใหม่กันบ้างนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นรถใหม่นะครับจากค่าย FM World นะครับเป็นรถ FM World WD 454K นะครับเป็นรุ่น 45 แรงม้านะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับยางหน้านะครับก็จะเป็นยางหน้าขอบ 18 ยางหลังก็จะเป็นขอบ 26 นะครับตัวนี้นะครับวางดาวเพียง 80,000 บาทนะครับวางดาวเพียง 80,000 บาทแต่ว่าถ้าลูกค้าเอาหางด้วยก็วางดาว 100,000 บาทลูกค้ารับรถได้เลยนะครับเอกสารตรวจสอบไม่ยุ่งยากนะครับมาใช้หน้าบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านก็ประมาณนี้นะครับก็ได้ด้านหน้าและหางนะครับการส่งงวดนะครับก็ส่งงวดประมาณเดือนละ 3,000 นะครับเดือนละ 3,000 บาทนะครับถือว่างวดย่อย ส่วนงวดใหญ่ก็ประมาณปีละแสนนิดๆนะครับปีละแสนนิดๆงวดย่อยที่เราส่งไปเดือนละ 3,000 บาทเนี่ยก็จะเอาไปหักลบกับงวดใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือรถไถนะครับ FM World นะครับ115 45 แรงนะครับแล้วก็ข้อพิเศษของเขานะครับ ชุดท้ายนะครับจะไม่มีฝาไฮนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกยกนะครับเวลาที่รถเราหล่มนะครับเราสามารถกดให้ล้อลอยได้เลยนะครับแล้วก็หาที่มาหนุนล้อได้นะครับแขนลากนะครับเสื้อเพลาใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับรับประกันนะครับคุณภาพถึง2ปีเต็มๆนะครับจากโรงงานนะครับรับประกันคุณภาพ2ปีเต็มๆเรื่องอะไหล่นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า FM World ได้ย้ายฐานผลิตมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเรียบร้อยนะครับก็อีกสักหน่อยก็จะเต็มท้องตลาดนะครับสำหรับรถไถ FM World นะครับมาในด้านของรถเกี่ยวนะครับตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยว FM World 115 Pro ตู้แอร์นะครับ ตัวนี้ราคาเงินดาวอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ เงินดาวอยู่ที่ 200,000 นะครับแล้วก็จะมีงวดย่อยนะครับงวดย่อยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็สเปคนะครับกว่าปากเกี่ยวนะครับกว้างถึง2เมตร30นะครับ ตู้ใหญ่นะครับแท็กก็จะใช้ประมาณแท็กของ9 DC 95 Kubota อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ มากันต่อครับ สำหรับใครที่ หารถไว้บรรทุกนะครับพืชผลทางการเกษตรต่อพ่วงรถไถนะครับตัวนี้จะเป็น สาลี่นะครับสาลี่เปิดข้าง ซ้ายขวาได้เปิดท้ายได้นะครับเป็นสาลี่4ล้อนะครับรับน้ำหนักได้ถึง5ตันถึง6ตันนะครับตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 50,000 บาท 50,000 บาทนะครับส่วน เทรเลอร์นะครับ เทรเลอร์เรานะครับตัวนี้จะเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับสเปคจะกว้าง1.95 เมตรความยาวนะครับจะกว้างอยู่ที่4.50 เมตรนะครับไปขึ้นได้ถึง DC 93นะครับ DC 93 คูโบต้ายันมาอิซากิหรือว่าจะเป็น FM World เนี่ยสามารถขึ้นได้นะครับตัวนี้ราคาเพียง 45,000 บาทนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับนัทก็จะรีวิวอุปกรณ์ต่อพ่วงกันบ้างนะครับเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงตามฤดูกาลต่างๆนะครับก็เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นเครื่องโรยขี้ไก่นะครับอันนี้คือเครื่องโรยขี้ไก่มือสองนะครับของค่าย KRT นะครับกำไรทองการเกษตร นะครับตัวนี้จะเป็นความกว้างขนาด1.80 เมตรนะครับก็ไปใส่กับรุ่นรถ 45-50 แรงนะครับมีปั๊มไฮดรอลิกแยกต่างหากมีกระบอกให้นะครับกับกระบอกไฮดรอลิกอยู่ข้างหน้านะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ หลายชิ้น2สาขาจำราคาไม่ได้ <laughs> มาในด้านของตัวตัดหญ้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวตัดหญ้าของค่ายนาซานะครับตัวนี้ใช้ดีนะครับแล้วก็โครงสร้างหนานะครับเดี๋ยวมือกล้องมาดูข้างหน้านิดนึง ตัวฝานะครับที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดได้นะครับเปิดแล้วเราสามารถไปถอยหลังตัดเราไปตัดลำมันได้นะครับใบนะครับก็จะเป็นใบแบบให้ตัวให้องศานะครับใบก็เป็นใบปกติตามธรรมดาของตัวตัดหญ้าทั่วไปหาซื้อได้ตามท้องตลาด หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นหัวเกียร์ของนาซาหัวเกียร์พิเศษหัวเกียร์ใหญ่นะครับตัวนี้จะรับประกัน6เดือนนะครับเฉพาะหัวเกียร์นะครับแล้วยอยปั่นให้พร้อมส่วนตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 28,500 บาทตัวนี้จะเป็นขนาด1.20 เมตรไปใส่ตั้งแต่รุ่น40 30แรงม้าเป็นถึง40แรงม้านะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ แล้วก็จะมีนาซาเมตร8อยู่นู่นนะครับ เมตร4เมตร40นะครับก็จะไปใส่ตั้งแต่45แรงม้าไม่ต้องไปก็ได้มือกล้องซูมให้เขาดู ไปใส่ตั้งแต่45แรงม้าไปถึง50แรงม้าตัวนั้นจะอยู่ที่ 29,500 อีกหนึ่งค่ายนะครับ อีกหนึ่งค่ายมาดูของค่าย KPD กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น KPD เกษตรยนต์โคราชนะครับก็ เป็นงานสั่งทำนะครับ เหล็กหนาขาสกีปรับตั้งได้นะครับจากด้านในนะครับตัวนี้เป็นขนาด1.40 เมตร ราคาจะอยู่ที่ 26,500 นะครับรับประกัน6เดือนนะครับไปใส่ตั้งแต่รุ่นรถ45แรงไปถึง50แรงนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด1.20 เมตรนะครับราคาจะอยู่ที่ 35,500 บาทนะครับก็จะไปใส่ตั้งแต่รุ่นรถ30 แรงไปถึง 40 แรงม้าแล้วก็จะมีขนาด 1 เมตรนะครับก็ราคาจะอยู่ที่ 23,500 ก็จะไปใส่รถพวก KRT B24 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฝนตกแรงแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายจากฝั่งนี้แล้วกัน ก็จะเป็นหัวปลูกอ้อยนะครับของค่ายนาซานะครับ โอ้มือกล้องทุ่มเทมากเลย <laughs> มือกล้องทุ่มเทมาก อ่ะอันนี้เป็นหัวปลูกอ้อยนะครับของค่ายนาซานะครับก็ไปใส่ตั้งแต่รถ เป็น2ช่องปลูกนะครับตัวนี้ไปใส่รถตั้งแต่ 45 แรงม้าจนไปถึง MU55 นะครับสามารถใส่ได้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับใครที่สนใจโรตารี่หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับทางเราก็มีครบนะครับโรตารี่ก็จัดโปรโมชั่นตั้งแต่ 46,000 บาทขึ้นไปนะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งวันนี้ฝนตกแล้วนะครับพายุเข้ายังไงท่านใดที่สนใจรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆก็สามารถนะครับเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้ที่แทรกเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์หรือสาขาแรกนะครับก็อยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับมือกล้องเข้าร่มเลย อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพ่นยานะครับแล้วก็สามารถกางปีกได้ ปั๊มใหญ่ ตัวนี้ราคา 35,000 บาทเนาะอันนี้ 35,000 บาทก็จะมียอยปั่นให้พร้อมนะครับก็ออกแบบไปดีครับตัวนี้จะเป็นของค่าย SPK นะครับ แล้วก็จะมี ล้อเหล็กครับอันนี้เป็นล้อกันจม ใส่ตั้งแต่36แรงไปถึง L40 นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับนี่บอกชัดเจนนะครับราคาชัดเจนส่วนตัวนี้ก็ใส่ตั้งแต่45แรงไปจนถึง50แรงนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่คู่ละ 10,000 บาทนะครับเป็นคู่ละนะครับคู่ละอันนี้ก็จะเป็นโรตารี่ของฟาร์มเทคนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ 38,000 ขนาด80เซนนะครับ ขนาดเมตร35ก็จะอยู่ที่ 44,000นะครับแล้วก็ เมตร60นะครับราคาจะอยู่ที่ 49,500นะครับแล้วก็เมตร80จะอยู่ที่ราคา 57,000 บาทนะครับแล้วก็ขนาด2เมตร20นะครับราคาจะอยู่ที่ 77,000 บาทก็ประมาณนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับต่างๆก็สามารถเดินทางนะครับมาดูสินค้าได้ที่ร้านแทรกเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท้ายคลิปก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่ 091-861-1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063-313-0447 นะครับยังไงก็โทรติดต่อสอบถามหรือนัดเข้าดูรถกันได้ขอบพระคุณนะครับในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ